ข้อมูลบริษัท JOHNAN SIAM ก่อตั้งขึ้นในปี 2008 เพื่อพัฒนาธุรกิจ EMS ในประเทศไทย เริ่มจากการผลิตแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์สำหรับทีวี LCD และผลิต PCBA อีกมากมาย อาทิเช่น PCBA สำหรับชิ้นส่วนยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน รวมถึงการประกอบขึ้นรูปชิ้นงาน ในปี 2019 บริษัทได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มบริษัทโจนัน และปัจจุบันมีพนักงานประมาณ 300 คน พื้นที่โรงงาน 6,250 ตารางเมตร เราได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 ISO 14001 และ IATF 16949 ในปัจจุบันเราก็ยังคงให้บริการตามความต้องการของลูกค้า โดยการผลิตสินค้าที่หลากหลาย อันดับแรก โปรดเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานของเราด้วยนะคะ